มา
มา
เราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิ
MaDoo Review กลับมาพบกับกุ๊กและไก่นะคะ
ว ไก่
ในช่อง MaDoo Review ห่างหายไปนาน คือภารกิจรัดตัวมาก
ก็ไม่มีเวลาดูซีรีส์นั่นเอง
แต่ตอนนี้เรามีเรื่องใหม่ที่จะมารีวิว ไม่ว่าเวลาเราจะน้อยแค่ไหนเราก็ต้องดู เพราะว่ามันตลกมาก
ใช่ มันคือซีรีส์ตลกขายขำ
ชื่อ Mr. Queen ฉายทาง Viu Only นะทุกคน แต่ว่า
มีทั้งหมดกี่ตอนจบ
20 แล้วก็ต้องเป็นวิวแบบพรีเมียมด้วยก็คือคุณต้องไปสมัครเหอะคุ้มมากตลกมากฮามาก
มันดีนะ
อ่ะเริ่มเรื่องย่อของเรื่องนี้นะมันก็คือมันมีเชฟคนหนึ่งเป็นผู้ชายเจ้าชู้มั่นใจในตัวเองอายุน้อยเก่งมากเป็นเชฟในแบบทำเนียบประธานาธิบดีอย่างเงี้ย
อ่า Blue House
ชื่อของเขาคือจางบงฮวานแล้วนางก็มีศัตรูอยู่ในทำเนียบประธานาธิบดี
อืม อ่า
ศัตรูนี้ก็พยายามเขี่ยนางออก
ซูเชฟ
ซูเชฟแบบตอนหลังปรากฏว่าเป็นอีผู้จัดการเว้ยซูเชฟร่วมมือกับผู้จัดการคนหนึ่งในทำเนียบประธานาธิบดีจะเขี่ยบงฮวานออก
อืม อืม อืม
แล้วก็เลยโดนไล่ล่าโดนตามจับแล้วก็มีตำรวจมาสืบสวน
อืม อ่า อ่า อ่า
แล้วอีบงฮวานนี่ก็ไม่ยอมไงก็หนีหนีไปหนีมาปรากฏว่าพลัดตกจากระเบียงห้องตัวเองตกลงไปในสระน้ำ
เออ
แล้วหัวก็กระแทกปัง
อืม
ปรากฏว่าก็ทะลุมิติไปอดีตกลายเป็นละครพีเรียดจากวงไปทะลุมิติยังไม่พอนะไปอยู่ในร่างของควีน
อืม อืม อืมกำลังจะเป็นควีน
กำเป็นว่าที่พระมเหสี
แต่ว่าที่คนเนี้ยกระโดดน้ำตายในคืนก่อนวันอภิเษกสมรส อืม
ก็คือเหมือนกับว่าสองวิญญาณเนี่ยก็เลยมันก็ไม่ใช่สลับร่างเนาะมันเป็นแบบทะลุมิติสลับร่างเราไม่รู
เรายังไม่รู้ว่ามันสลับหรือเปล่าเรายังไม่เห็น้ว่าร่างปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไง
มันก็เลยเป็นชื่อเรื่องว่า Mr. Queen ไงเพราะว่าผู้ชายมันอยู่ในร่างผู้หญิง
อืม อืม
และความตลกก็คือพอมันฟื้นมาใช่ไหมมันก็แบบว่า นึกว่าตัวเองเนี่ยโดนแก๊งลักพาตัวจับไปแล้วก็โดนแปลงเพศเปลี่ยนเพศไปแล้วก็แบบว่าฉันน้อยฉันหายไปไหน
เออ อืม
แล้วเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าอีตาบงฮวานเนี่ย ก็พยายามอยากที่จะกลับไปในยุคของตัวเองก็จำได้ว่าอ๋อตกน้ำนางก็เลยพยายามจะกระโดดน้ำทุกที่เห็นสระน้ำเป็นไม่ได้ก็จะกระโดดน้ำ
อืมอืม ก็คือตอนแรกอ่ะกะจะกลับไปโดดสระเดิมที่ควีนเนี่ยจริงๆชื่อโซยงโซยง
โซยงคิมโซยง
คิมโซยงจะกระโดดลงไปปรากฏว่ากระโดดลงไปปุ๊บแผลหน้าไปเปื้อนโคลนเพราะว่าพระพันปีหลวงสั่งสูบน้ำทิ้งหมดเลยทั้งวังอืม
อ่ะทีนี้เราก็มาถึงเรื่องเกี่ยวกับ ว่าที่พระมเหสีคนนี้นิดนึงคิมโซยงเนี่ยคือนางเป็นว่าที่พระมเหสีก็จริงแต่ว่าพระราชาตอนนี้เนี่ยเป็นแค่พระราชาหุ่นเชิดก็คือมีปัญหาเรื่องการเมืองภายในของราชวงศ์ตอนนั้นคือมีสองตระกูล
อืม อืม
ที่มีอำนาจแล้วก็ขัดแย้งกันตระกูลหนึ่งชื่อตระกูลคิมอีกตระกูลหนึ่งเนี่ยชื่อตระกูลโจ
อืม อืม
แล้วพระพันปีหลวงตอนเนี้ยก็คือมาจากตระกูลคิม
อืม
แล้วนางเอกเนี่ยหรือพระเอกเนี่ยหรือคิมโซยงเนี่ยหรือว่าที่พระมเหสีเนี่ย คือมาจากตระกูลคิม
อ่า
ซึ่งก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าไงดีคล้ายๆว่าถูกรับเลือกให้มาเป็นว่าที่พระมเหสีให้มาแต่งงานเรื่องเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเมือง
อืม เพื่อที่จะชักใย กษัตริย์หุ่นเชิดคนนี้นั่นแหละ
ใช่ในขณะที่กษัตริย์คนนี้เนี่ยนะ ปมหลังของเขาเนี่ยก็คือพ่อแม่พี่น้องอ่ะโดนฆ่ายกครัว
อืม
แล้วตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือเป็นคล้ายๆเป็นลูกเป็นหลานเป็นห่างๆอ่ะคือไม่ได้สืบสายตรงมาทีเดียวแต่ว่า
อืม
กษัตริย์คนก่อนหน้าเนี่ย
น่าจะถูกวางยาตาย
คือ ใช่โดยที่ไม่มีรัชทายาทก็เลยต้องไปหยิบคนหนึ่งมาแล้วก็ตระกูลคิมซึ่งมีอำนาจโดยพระพันปีหลวงคนนี้เนี่ยก็หยิบพระราชาคนนี้มาเพราะว่าพระราชาคนนี้ดูไม่มีพิษไม่มีภัย
อืม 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 อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระราชาคนเนี้ยหรือชื่อกษัตริย์ชอลจงเนี่ยนะเขาอ่ะก็คืออยากจะโค่นล้มทั้งสองตระกูลนั่นแหละเขาก็อยากจะแบบมีอำนาจแล้วก็คือในตอนนั้นมันก็ทำให้เห็นว่าแบบประชาชนนี่ก็อยู่แบบว่าลำบากเนาะ
อืม อืม
อดอยากแล้วก็มีการคอร์รัปชันโดยทั้งตระกูลคิมทั้งตระกูลโจ
อืม คือจริงๆอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาอยู่นะแล้วก็กษัตริย์ชอลจงกับควีนเนี่ยก็มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์แต่ก็คือเขาก็บิดเบือนเรื่องราวแหละแต่ว่าระหว่างทางอ่ะคือมันเป็นซีรีส์ที่ขายขำที่แท้ทรู
อืม ตลกหน้าตายตลกแบบว่า
มันคือบุพเพสันนิวาสอ่ะ
แบบบุพเพสันนิวาสบ้านเราอย่างเงี้ย
คือควีนเนี่ยจะมีคนสนิทอยู่สองคนก็คือ
ช่วยสังกุ้ง
อ่ากับอีกคนเนี่ยก็คือชื่อฮงยอนสองคนเนี้ยก็คืออีผินอีแย้มดีๆนี่เอง
เออ
เออ
ใช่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 
ตลกมาก
แล้วมันก็จะมีตัวละครแบบว่ารอบด้านไรนั่นนู่นนี่นะแล้วก็ฝั่งพระเอกเนี่ยหรือกษัตริย์ชอจงเนี่ยฉันว่าเป็นพระเอกนั่นแหละก็มีคนรักอยู่แล้วชื่อโจฮวาจินอ่ะนี่มาจากอีกตระกูลนึงนะมาจากฝั่งตระกูลโจ
อืม อืมตระกูลโจ
แล้วก็แต่งตั้งโจฮวาจินเนี่ยให้มาเป็นพระสนม
อืม
ความตลกของเรื่องราวคือมันมีทั้งแบบว่า ตอนที่แต่งงานอย่างเงี้ย
อืม
พระเอกหรือนางเอกจะเรียกมันว่าอะไรดีวะ
เรียกนางเอกละกัน
เรียกนางเอกละกัน
อืม
นางเอกเนี่ยนางก็แบบข้างในเป็นผู้ชายใช่ไหมก็ไม่อยากจะแบบต้อง
อ่า
เข้าหอในคืนแรกก็พยายามทำวิถีทางมอมเหล้ากษัตริย์นั่นนู่นนี่คิดไปคิดมาแล้วก็ดูจากสีหน้าดูจากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้ว่าอ๋อกษัตริย์ก็เกลียดนางเหมือนกัน
อืม
แล้วก็
นางก็เลยสร้างกฎ no touch
no touch no touch ขึ้นมาแปลว่าต่างคนต่างอยู่
ซึ่งนั่นมันยุคสมัยโบราณไงอืม
กษัตริย์ก็ no touch no touch คืออะไร
อะไร
no touch
<laughs> no touch อะไร
เราก็จะได้เห็นถึงว่ากษัตริย์เนี่ยเวลาอยู่ต่อหน้าหรืออยู่กับพระพันปีก็จะทำเป็นแบบโฮโฮโฮเหมือนคนติงต้องติงต้องอ่ะ
กษัตริย์โง่ๆกษัตริย์นักปราชญ์โง่ๆอ่า
ใช่แต่ว่าพออยู่ลับหลังเขาก็มีขุมกำลังของเขาเขามีลูกน้องของเขาสองคนอย่างนี้
จริงๆมีอุดมการณ์อืม อืม
แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นเราก็จะร่วมกันตามหาว่าสาเหตุที่คิมโซยงตัวจริงอ่ะที่กระโดดน้ำตายเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วก็ได้ลุ้นว่า
อืม อืม อืม
ตัวบงฮวาเนี่ยจะได้กลับไปไหมหรือจะยังไงแต่ว่าดูทรงแล้วที่ดูมาเนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้มันฉายมา8ตอนแล้วนะทุกคนลืมบอกว่าฉายวันอาทิตย์กับวันจันทร์ตอนหนึ่งประมาณชั่วโมงนิดๆตอนนี้ดูกันมาได้8ตอนแล้วก็คือไอตอน7กับตอน8เนี่ยเราได้เห็นว่า จางบงฮวานได้กลับไปร่างตัวเองแวบหนึ่งในสภาวะที่เป็นผักแต่ว่า
ก็คือไอ้ร่างในปัจจุบันอะเหมือนมันนอนเป็นผักอยู่ไม่มีใครได้ยินเสียงแต่มันรู้สึกตัว
เออ เออ เออแต่ว่าในระหว่างที่วิญญาณของบงฮวานไปอยากกลับอยู่ร่างตัวเองใช่ไหมร่างของพระมเหสีก็นอนสลบเป็นผักอยู่เหมือนกันคือตรงเนี้ยฉันดูแล้วฉันรู้สึกว่าแบบแสดงว่า
เออ อืม มันเหลือวิญญาณเดียวแล้วอืม
ชายวิญญาณของพระมเหสีอะคือคงไปผุดไปเกิดแล้วล่ะ <laughs> ไม่รู้ไปไหนแล้วก็คือไม่ใช่ว่าสลับร่างกันนะเว้ย
อืม ฉันมีทฤษฎีว่ามันน่าจะเป็นวิญญาณเดียวกันแต่คนละแบบคนละภพชาติชาติที่แล้วกับชาตินี้อะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือกลายเป็นว่าเพราะฉะนั้นมันคือไม่ใช่การสลับร่างแล้วแล้วบงฮวานเนี่ย หรือตัวเอกหรือนางเอกเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในร่างใดร่างหนึ่งเท่านั้น
ใช่ ตอน7ที่มันกลับมาได้เนี่ยมันก็บอกว่าเออกูอยู่ในร่างผู้หญิงก็ยังดีกว่าอยู่ในสภาวะผักกันละกันอืม
ทีนี้ แล้วก็ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะร่างนางเอกอะร่างพระมเหสีอะเวลาคิดมันจะเป็นเสียงผู้ชายมันจะเป็นเสียงของบงฮวานพากย์ออกมาแต่ว่าตั้งแต่ตอน8เป็นต้นไปมันกลายเป็นเสียงผู้หญิงแล้ว
อ่า อ่า อ่า
คือตอนแรกฉันก็ดูแล้วฉันก็งงว่าแบบคือจะยังไงวะมันเป็นนิยายวายเหรอกลายเป็นพระเอกเป็นผู้ชาย
แก
นางเอกก็ผู้ชาย
ตั้งแต่มันสลับร่างคือมันก็อย่าไปคิดเยอะ
ก็เลยแบบคือตอนแรกเราก็ดูเอาฮาไงแต่ว่าดูไปดูมาอ๋อคือเขาก็พยายาม blend ให้เหมือนกับว่า วิญญาณของบงฮวานในร่างพระมเหสีอ่ะมันก็จะกลายเป็นผู้หญิงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเพราะตอนนี้ความคิดอ่ะคือแบบ
อืม
เหมือนมันใช้คำว่าอะไรวะเสียงมันหายไป
อืม
แต่ว่ามันกลายเป็นว่าอยู่ดีมันแบบสามารถรับรู้กลิ่นได้ชัดเจนใน EP ล่าสุดนะ
อ่า อ่า
แล้วก็เวลามันได้กลิ่น
ได้กลิ่นอะไรปุ๊บความทรงจำมันจะค่อยๆแบบย้อนคืนมา
ความทรงจำของร่างจริงอ่ะของพระมเหสีอ่ะ
อืมของโซยงใช่อืม
ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการเบลนวิญญาณทีนี้
อืม
ในแต่ละตอนเนี่ยนะ1ชั่วโมงเนี่ยจะตลกประมาณ50นาทีอีก10นาทีจะเป็นเนื้อหาที่ค่อยๆเดินไป <laughs> แต่ว่าก็ดูแล้วมันแบบคือคลายเครียดแล้วก็ตลกอ่ะ
คือจริงๆกุ๊กไก่เนี่ยเป็นคนเส้นลึกมากนะจริงๆแล้ว
ใช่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 
แต่ดูเรื่องนี้คือแบบนั่งขำฮากากแบบ
เออ
คือมันตลกหน้าตายแบบว่าอยากถามว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยคือมันไม่ขำกันเหรอมันตลกมากอ่ะ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอหัวเราะจนเจ็บคอ
เออ <laughs> หัวเราะจนเจ็บคอ
ใช่แต่ละตอนก็จะมีความฮาแล้วก็มีตัวละครรอบรอบมีตัวประกอบ
ตอนแรกเนี่ยฉันอะเป็นแฟนคลับพระรองพระรองเนี่ยคือ ลูกพี่ลูกน้องของนางเอก
อ่ะแอบชอบนางเอก
อ่า ก็เป็นคนมีความสามารถแล้วก็เป็นลูกชายบุญธรรมของตัวเอในตระกูลคิม
ตัวร้ายเลยแหละตัวแบบ
ใช่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างทีนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าพระรองในอนาคตเนี่ยจะบทเป็นยังไง
อืม
แต่พอสัก EP 6 เจอ กษัตริย์ <laughs> ชอบพลังเปลี่ยนทีมทันที <laughs> หรอ
แล้วถ้าพระลองถอดเสื้อจะเปลี่ยนทีมไหม
เดี๋ยวขอดูอีกทีตอนนี้พระเอกน่ารักแล้วคือ EP 78 เนี่ยไก่ก็ยังไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นหน้าจริงของพระเอกหรือเปล่า
คือเวลาที่พระเอกอะอยู่ กับแบบลูกน้องอ่ะจะเป็นหน้าตาเคร่งขรึมจริงจังคือเป็นตัวจริงของเขา
อืม อืม
แล้วก็เวลาอยู่ต่อหน้าแบบพระพันปี
อืม
อยู่ต่อหน้าพวกขุนนางอะไรเงี้ยก็แกล้งทำเป็นกษัตริย์โง่ใช่ไหมก็จะเป็นหน้าแบบการกระทำก็จะเพี้ยนเพี้ยนแต่เวลาอยู่กับนางเอกอ่ะคือตอนแรกๆเวลาอยู่กับนางเอก2ต่อ2นะจะเป็นอารมณ์เกลียดตลอดเลยแต่ตอนหลังๆเนี่ยพระเอกตัดสินใจว่าจะค้นหาว่าจริงๆแล้วนางเอกอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูคืออยู่ฝั่งตระกูลคิมอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ก็คือจะถือว่าเป็นศัตรูกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็คือสิ่งที่นางเอกทำแต่ละอย่างด้วยความเพี้ยนคือมันไม่ใช่นางเอกตัวจริงใช่ไหมมันคือบงฮวานเงี้ยนางก็ทำอะไรทุกอย่างแค่แบบเอาตัวรอด
อืมอ่า เพราะว่าพระเอกเนี่ยเริ่มเปลี่ยนใจตั้งแต่นางเอกเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ไปออกรับหน้ากับพระพันปีหลวงว่าตัวเองเป็นคนกระโดดน้ำตายซึ่งตอนนั้นนะพระพันปีหลวงกำลังพยายามจะใส่ไฟตระกูลโจเพื่อที่จะเอาไอ้สนมเอกโจเนี่ยลงไป
แต่ว่า เออ เออเออหรือคนรักพระเอกนั่นแหละเออ
ซึ่งนางก็แบบว่าพุ่งไปขวางทางไม่มีใครผิดเพราะฉันกระโดด
ฉัน
ฆ่าตัวตายเองเพราะตอนนั้นน่ะมันคิดว่า
เออเพราะว่า
<laughs> มันน้ำเติมเต็มแล้วฉันจะกลับไปสู่ยุคอนาคตได้ลาก่อน
เออ จะไม่ยอมให้พระเอกเท่คนเดียวฉันจะเท่บ้างเงี้ยเออ
ต้องทำเท่อยู่หน้าสาวตอนนั้น
แต่ตอนนี้ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราหน้าพระเอกอ่ะคือ
หน้าไหนคือหน้าจริง
หน้าไหนคือหน้าจริงระหว่างที่อยู่กับนางเอกจริงๆแล้วตกลงชอบหรือเกลียดหรือแกล้งทำก็ไม่รู้
แต่ว่านะซีรีส์เกาหลีตลกๆเนี่ยชอบแกล้งคนดูนะก็คือว่ามันพาเราฮาไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวก็ไปดราม่าทีหลังอันนี้ก็แอบกลัวนะแต่มันก็สนุกอ่ะ
อืมก็ดูคลายเครียดเนาะยิ่งช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันก็แบบชีวิตเราก็เศร้าๆแล้ว
อืม
ก็ดูคลายเครียดไปทุกคนดูได้ตลก
อีกอย่างก็คือปกติกุ๊กไก่เนี่ยไม่ค่อยชอบดูละครพีเรียดเกาหลีเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆเราเริ่มมาจากดูละครจีน <laughs> ซึ่งแบบ
เออ เออใช่
อ่ะนะนั่นแหละ production อลังการเป็นเทพเซียนอะไรอย่างเงี้ยสวยงามเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาแบบมันเข้าวังเกาหลีมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบดูเยอะเว่นเวอร์แต่เรื่องเนี้ยคือชุดเชิ้ตฮันบกอะไรสวยมากก็คือคิดว่า production น่าจะแบบ
เออชุดเชิบสวยงามเราชอบแบบนั้น อืม เขาตั้งใจอ่ะเขาดูตั้งใจทำดูไม่
หลายบาทอยู่ ใช่
กระลอกก๊อกแกกอะไรเงี้ยคือเรื่องอื่นก็คงตั้งใจเหมือนกันแหละแต่เราไม่ได้ดูไงเออเรายึดติดอยู่กับจีน
อืม แล้วเรื่องเนี้ยคือฉายทาง tvn ซึ่งเป็นเคเบิลเนาะคือเรตติ้งดีมากแล้วก็เป็นที่พูดถึงทั้งในเกาหลีทั้งในประเทศไทย
เอาเราจะพูดถึงนักแสดงนิดนึงไหม
พระเอกก็คือพระรองใน Crash Landing on You
อืม
ซึ่งฉันจำไม่ได้เลยตอนแรก แล้วฉันรู้สึกว่าแบบพระเอกคนนี้ไม่หล่อเลย
<laughs>
ก็เคยมาเป็นแขกรับเชิญใน Dinner Mate ด้วยเพราะว่า
ดินเนอร์เมย์เป็นแฟนเก่านางเอกตอนนั้น
ประมาณนั้น ตอนนั้นก็คือจำไม่ได้เลย
เออ อืมแล้วก็มันน่าจะมาเล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้เรื่องแรกนะคิดว่า
อืม
ก็น่ารักอยู่มีความติๆอ่ะ
เออ
เออส่วนนางเอกคนนี้นะคะก็คือ
ชินเฮซอน
อืม
ซึ่งจริงๆนางเนี่ยเดบิวต์มาตั้งแต่ปี 2013 นะ แล้วก็เราเพิ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะว่าเป็นอัยการรุ่นน้องผู้หญิงใน
อืม
Stranger
อืมภาคแรกที่เสียชีวิตไป
ใช่ ใช่ ก็จริงๆเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งเล่นมาหลายบทแล้ว แล้วทุกเรื่องก็คือตีบทแตก
แล้วก็เล่นเป็นนางเอกก็เคยนะเรื่อง Seventeen but 30 อะไรนะ
30 but 17เล่นเป็นคนที่แบบประสบอุบัติเหตุตอนอายุ
เออเออ
17 แล้วก็นอน่โคม่าเป็นผักไป
ใช
13 ปีตื่นมาอายุ 30ก็คือนางเล่นที่เชื่อว่าเป็นเด็กอายุ
อืม
17 ได้อะ
คือจริงๆนางเอกคนเนี้ยฉันน่ะไม่ชอบเพราะฉันรู้สึกว่านางไม่สวย
เออ
เออตอนที่เล่นใน Stranger ก็ฉันก็ไม่ชอบหน้าตาดูแบบดูไม่ใช่คนดีอะ เออถึงแม้ตอนหลังนางจะเป็นคนดีก็เถอะนะ
ก็คือเล่นเก่งอ่ะฉันว่า
ก็คือเล่นเก่งใช่แต่พอดูเรื่องนี้ตอนแรกนะตอนแรกเลยก็ดูแล้วรู้สึกว่าแบบพระมเหสีอ่ะไม่สวยเลยสู้พระสนมโจก็ไม่ได้พระสนมโจสวยนะเออเป็นคนน่ารักแหละ
เออ อืม
แต่ดูๆไปแล้วก็เออคือเขาแสดงดีมากเราตอนช่วงที่เป็นจางบงฮวานอ่ะเข้าสิงอ่ะดูเหมือนผู้ชายในร่างผู้หญิงจริงๆเออ่
ใช
แล้วพอตัดไปฉากอดีตที่เขาเป็นตัวเขาจริงๆอ่ะก็ดูเป็นผู้หญิงน่ารักเรียบร้อยเหมาะสมตำแหน่งพระมเหสีจริงๆก็คือนางแสดงเก่งตอนนี้ก็เลยเออเปิดใจรักนางขึ้นมาแล้ว
ใช่ อืม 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 อืม
อ่ะสรุปไปดูกันได้นะทุกคนทุกวันอาทิตย์แล้วก็จันทร์ทาง viu Premium Only ทั้งหมด 20 ตอนฉายมาแล้ว
อืม
8 ตอนค่ะ
บันเทิง
ก็ค่อยมาเจอกันตอนที่เรื่องนี้จบเราจะมารีวิวทั้งตอนใหม่มาเล่าให้ฟังต่อว่า หลังจากนี้แล้วตรงนี้น่าจะเป็นช่วงตรงกลางเลยจุดเปลี่ยนผ่านว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปมันเป็นอะไรยังไงต่อจนจบ
อืม มันต้องมีเศร้าแน่
มันมีตั้ง 12 ตอนเนี่ยมันต้องมีเนื้อหาเยอะกว่านี้แหละ
อ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ